ดิ
ทำอะไรเอ่ย
เอาหญิงมึงลองว่าวเด้อที่ทดสอบสอบสอบ
ฮัลโหล
กล้องไหนเนี่ยเนี่ย
ทดสอบเสียงไหมควาย
อันนั้นเสียงอันนี้กล้อง
โอเค
ฮัลโหลยัง อัดไป ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่จุกรู
ออกไปออกไป
ฮัลโหล โลโลโล
test ไมค์กำลัง test ไมค์กันอยู่
ใช่
ตอนนี้เรากำลัง
เปิดไฟไกลๆไงบอกเลย
นั่งรอกาแฟ
ลองบอกเลย
กาแฟก็ยังไม่มา
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลไอ้สัสฮัลโหล
โอเค อ่าแอลว่าขึ้นมาเลย
เดี๋ยวรอกาแฟก่อนตอนนี้เรารอกาแฟนะคะ เราจะมาถ่ายเอ่อหนังสั้นของเรานะคะโปรเจกต์ต่อ
เรื่องเรื่องชื่อเรื่องอะไร
บอกได้ไหม
เอาเอากูดับกูดับเลย
บอกได้เพราะว่าคลิปนี้น่าจะลงหลัง
ออกได้
เอ้ย
อืมอันอันอัน
ไม่รู้นะ
อันอันนั้นอันนั้นกล้องหนึ่งนี่กล้องสอง
ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะคลิปนี้จะลงตอนไหนนะ ฉากนี้มันจะต่อกับฉากที่เจอกับบอกจอร์จฉากแรก แบบว่ามันจะมีฉากแรกอยู่ที่แบบว่าไปเจอกันหลังจากที่เลิกกันไปนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอกันอีกที
เอาค่ะ
ได้ยุ
อีพีหน้ามึงก็เปลี่ยนก็ได้
อืมไม่เป็นไร
มึงเปลี่ยนเถอะ
กลัวแล้วกลัวแล้วอยู่กับคนนี้เหรอ เอ๋นี่ดิลองลองลองนอนไปไหมดิ แล้วแล้วก็ลองลุกแล้วก็ลองไปยืนเนาะเบิ่งก่อนว่าหัวขาดบ่ถ้าถ้าเอาระยะเฟรมนี้น่ะก็ได้อยู่
กลัว บอบอเอ้ยแต่ยืนอะไรนะคะ
ลองลองไปยืนดิ
เอ้ยบอขาด
เฮ้ย บ่ขาดวะ
ไฟมีกูว่าโอเคว่ะ
เออเอาขึ้นนิดนึง
เฮ้ยมึง
ว่า
เฮ้ยนี่สีสวยว่ะ
ไหน
เอา ขออีกเทค
แบบ
เอออย่ายิ้ม
คนหนีเงาอะ เดี๋ยวมันเขิน
ก็ต้องเขินแบบ
กูต้องเปิดหน้าต่างแล้วก็ลงไปอีกสิ
โดนเลยค่ะแบบใส่อารมณ์ก็นี่แบบว่าเอ้ยแฟนห้องแบบ
เข้าใจแบบมันด่าไม่เป็นไหม
มึง
กูก็ด่าว่าเปลี่ยนเปลี่ยนถ้า
ท่านว่า
เออนั่นแหละ
สวนด่ากูก็ด่าว่า
ท่านว่าเผื่อครอบกูต้องถอยหลังขนาดนี้
อยู่ดีๆก็ด่าไม่รู้จะด่าอะไร
เอากะแบบ คุณพ่อมกอแบบว่าเอ้ยทำไมมันบ่ดูแลเอาใจใส่เขาเลยวะทำไมเขาต้องเป็นแฟนกันคือบ่ดูแลกันแน่
เขาต้องด่าคนที่เกลียดด้วย
อืม
เขาอาจจะด่าอะไรก็ได้
background เหมือนเดิมไปปะวะ
มันเออก็ได้เอาแบบนิดนึง แบบครึ่งนิดนึง นิดนึง
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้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 เจ็บ
เฮ้ยมันเห็นเสื้อผ้า ไม่หายละ